เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กลับมากับเกม Vainglory part ที่ 21 นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น Taka WP กันนะครับ มา ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่น Taka เท่าไหร่ครับ วันนี้จะไม่รู้ครับ อยู่ดีก็อยากเล่นครับ ตอนแรกนี่ฝั่งเราเลนนี่จะเลือกเคสเทลเหมือนครับ โดนเขาขโมยครับ โอ้โห เซ็งเลย ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นเคสเทลแบบ โหดกว่าผมก็ได้นะครับ คลิปที่แล้วที่เล่นเคสเทลไปนี่แม่งก็ เกือบทำแพ้เกือบทำแพ้ เซ็งเลย เนี่ยผมยังไม่มี skin Taka เลยอ่ะ <laughs> มา ออกตีเร็วก่อนครับ 2 ขวด ตามสูตร ไป วันนี้นะครับ จูนกับเคสเทล แต่มันไม่รู้ว่าเขาน่าจะเล่น ไม่รู้ว่าเคสเทลอีกฝั่งเล่นสีอะไร สีฟ้านี่จับตัวยากเหมือนกันครับ อุ้ยกระตุก ปิดเพลงก่อน กระตุก อุ้ย ค้างเลย กระตุกโอ้ย <laughs> หยาบเลยครับ <laughs> กระตุกครับเมื่อกี้โอ้โห เสียเปรียบอย่างรุนแรง เฮ้ยแล้วเดินไปไหน มีแววจะตายนะเนี่ย ตายเลย <laughs> อุ้ย เกมอื่นเด้งทำไมเนี่ยฮะ มา โอ้เมื่อกี้แม่งกระตุกมาก ไม่รู้ทำไม เอาเหรอ เอาเหรอ เคสเทลสีฟ้า <laughs> ไม่ทันแล้ววอก ช้าไปลูก สรุป เดี๋ยว อีฝั่งไม่มีโลมเหรอ มาพันผสมอีกแล้ว พันดุ พันดุ ยังไม่ไปตีอ่ะ รออะไรครับอาด้าน เป็นคนใจเย็นเหรอ ต้องรีบฟาร์ม รีบฟาร์ม ตอนแรกนี่โคตรเสียเวลาครับ อุ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น สงสัยแม่งชอบไง วาร์ปตลอด กูว่าแล้วตาย อู้เรียบร้อย อย่าเฮียเอ้ย อย่าอุ้ยรอดโอ้โหเพื่อนตายแทนอุ้ยสวยงาม double kill โอ้ โอ้ shit เกือบตายเกือบตาย โอ้สุดยอด แบบเป็นตัวล่อชั้นเลิศ ด้านนี้กูบอกแล้วกูว่าเมื่อกี้ผมคิดแล้วว่ามันต้องอยู่ในพุ่ม ก็เลยไม่เดินไปถ้าเดินไปนี่มีหยาบ บูทหนึ่งคู่แล้วก็ตีอีก2อันไป เราจะเป็นตัวต้นเกมครับแล้วเดี๋ยวขายตีเร็วทิ้งใช่ไหม มา เราเริ่มได้เปรียบแล้วเริ่มได้เปรียบแล้วจากจังหวะเมื่อกี้ครับ นี่ตอนแรกแม่งกระตุก เลยฟาร์มคีปช้ามาก วอล์กนี่รู้สึกจะสองตายสองตาย ไม่เป็นไรครับ CS เขานี่โหดมาก ไม่ต้องสนใจครับไป เฮ้ยจูนรอบตีนเหรอลูก โอ้แต่ไอเทมแม่งน่ากลัวกว่ากูอีก มันจะได้โซโลเบสแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวครับตึกตึก ดู damage นั่นสิ ดู damage ที่มันตีผมที่2รอบ เรียบร้อยแหลม แหลม เฮ้ยเฮีย อุ้ยเกือบ เดาว่ามันต้องมาตรงนี้ครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋กินกล่องแก้ว โอ้โปรสเตป you know ว้าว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  บ่ได้แดกบ่ได้แดกจูน ยังคนละชั้นกันลูกคนละชั้นกันฝีมืออะ นี่กูเจอด้านกูคุมแมป360 องศาทั่วเกม ผมชอบอาด้าน skin 2นะเท่ดิเหมือนทหารครับ skin แรกแม่งแบบ เปื่อยหน้าอกโคตรเซ็กซี่ แต่ไม่เท่ครับ skin 2เท่กว่าใช่ไหม ไป ต้องออกตีอีกอันหนึ่งครับเน้นตีรัว ฮึชปะจ้าปะจ้า ฮือ ฮือสับสับสายสับ สายสับ มา กูไม่กลัวมึงหรอกจูนมึงจะได้โซโลเบก่อนกูมึงก็ชนะไม่ได้หรอก <laughs> ไปเฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยวอล์กกูว่าตายเจนกูบอกเฮ้ยไม่ตายเว้ย เอาว่ะเอาว่ะ ตีเร็วแล้วแม่งมันอะตีแล้วเดินตีแล้วเดินมันนะครับชอบชอบ ถ้าให้ดาวนี้อยู่พุ่มนู้นไม่จุดเหรอ อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่อ้าว โอ้ยกินไก่กินไก่ อิ่ม อิ่มเลย ยาคลิปตัวนี้ของกู งานจังไรไว้ใจผม สติลคีปเลน เราจะได้โซโลเบสแล้วใช่ไหม ค่าถึง500เกินเอ็นรอบนี้ก็ได้แล้ว ทำเวลาแข่งกับจูน โอ้ยังไม่ได้กับว่าจูน อ๋อไม่ครับลืมไป แพทใหม่มันต้องดูก่อน มันอาจจะได้แล้วก็ได้แต่เราไม่เห็น เฮ้ยเฮีย อ๋ออยู่นี่ เราฟาร์มเร็วไปครับเมื่อกี้ แหมตก โอ้ยอีกแล้ววอล์ก ลูกระวังหน่อย บอกลูกไม่ระวังอ่ะ เฮ้ยเฮียมัน3ตัวเว้ย ครัวอย่าสตันกู เคยเล่นเคสเทลกูรู้นะไม่ได้แดกหรอก ไอ้เฮียหายตัวพอดีครับ จีจีเลยศาสตร์ เฮียโว้มึงเห็นนี่หยดเดียวเองอะ บล็อกถ้ามึงไม่พีคนี่ไง เอาเฮีย เอาฟ้าทำบล็อกตายครับ เฮียฮาเลย จูนนี่โดดมาแน่นอนกูว่าแล้วได้มึงไปยืนตรงพุ่มหนูทำเฮียอะไรครับ ตายคู่เลยศาสตร์ อ้าวตายด้วย จูนมันต้องดันเลนแน่นอน ไปให้ทันเร็วเร็วไปไปไปฮึบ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 เรียบร้อยครับ ได้มึงเอาป้อม อะไรไม่ผิวเลยโหดูครับการป้อมได้ของจริงไม่จริงนาง ไว้ใจ Taka ดูเกือบแตกแล้ว ทำด้านนี้ยืนตำแหน่งไม่ดีเลยเมื่อกี้ ขอให้ถึงไกลๆอุ๊บจ้ะโอ้ย เมื่อกี้การป้อมได้ไงวะเนี่ยยังงงอยู่เลย รอดแบบฉิวเฉียดครับเมื่อกี้ป้อม เห็นแม่งก็ตายเนี่ย มึงใจเย็น ต้องให้เฮียมาเคลียร์ให้รุ่นใหญ่มาเคลียร์อีกแล้ว เคสเทลมันคล่องอ่ะ เคสเทลมันคล่องเว้ย เคสเทลมันคล่องกับกูว่าโอ้ โหไม่ไหวเลยเคสเทล นี่ขนาดมึงได้ Shatter Card แล้วนะนี่ คุณก็รู้ว่าผมจะออกทอร์นาโดแน่นอน อีกแล้วครับวอก เลนี่ตายกันเป็นว่าเล่นเลย ทำสถิติแข่งกันหรอไงวะ จูนแหลมจูนแหลม เฮ้ยกดไม่โดน อุ้ยหายตัวรอด อู้ยเฮีย ยา เฮีย เฮ้ยโอ้โห no ทำเสียเหมือนเรียนมา เอ้ยวอล์กไอสัตว์ไอเฮียวอล์กเว้ยทำไร ถ้าไปยังไงก็ตายครับเมื่อกี้ ถ้ามันบวกขึ้นมานะเรียบร้อยอะ เย้ย โอ้ วอล์กลูกได้แตะป้อมพอยังครับ โอ้วอล์ก ว่านะถ้ามึงเล่นเจ็ตเทลซีพีนี่แม่งหนักกว่านี้มั้งเนี่ย เออ ถ้า1-1กับเคสเทลนี่น่าจะหมูอะแต่เมื่อกี้มันหายตัวพอดี มันเหมือนมันรู้อะ เองพอดีเลยครับ ตีเร็วมาก ซอยแหนม เอาเหรอ บวกเหรอ บวกเหรอด้าน บวกขึ้นไม่ดีรออะไรเล่า โอ้ เนี่ย กินไก่กินไก่โอ้โห คุย เฮีย โอ้โห กูโดนป้อมลุมยิงสองอะแหละลุมยิงสองอันครับ What the fuck so sad bitch รู้สึกว่า ไม่น่าพลาดเลยเมื่อกี้ไม่น่าหัวร้อน แต่ก็ดีแล้วคิวจูน เราแข่งกับมันอยู่ไม่ให้มันเกิดแน่นอน วอล์กมึงต้องออกกันแล้วโอ้โหแม่งโอ้โหดูไอเทมครับ CP ฟ้านี่จอนี่ฟ้าเลยตอนกดดูไอเทม เอ้ยเอ้ย ขึ้นไปฟ้าไม่แล้ว ดู CS Walk ครับ 72เยสเทลนี่น่าตอนท้ายเกมแม่งโคตรน่ารำคาญครับ เหมือนมีสเกลแทบติดตัวหายตัวเดินได้ทั้งเกมแล้วออกคอกเวิร์กนะ ไอ้เหี้ยกูเข้ามารับกระสุนแทนไอ้สัตว์ เหี้ยโอ้ยเอ้ยสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่นะเอ้ย รอดรอดมันรอด ไม่เป็นไรครับถือว่าคุ้มครับ เรา steal ได้แค่นี้ก็สำคัญมากพอเรียบร้อยอยู่แล้ว อัลฟาแม่งไก่ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยพูดไปเล่นไปนะ เฮ้ย อัลฟามันเล่นว่ะ แต่อาด้านกูของจริงกูบอกแล้วอาด้าน โอ้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย <laughs> บอกแล้วอาด้านนี่ของจริง แม่งเกตเทลแม่งยิงเต็มกระบาลกูเลยครับเมื่อกี้เห็นไหม500เกือบตาย ฟาร์มต่อแล้วกันครับ ให้มันล่อตีนไม่มามันไม่ตามถ้ามันตามนี่เสร็จกูแน่นอน ไอเทมสุดท้ายครับออกแล้วชนะแน่นอนไทแรนต์ ตอนแรกว่าจะไม่ออกเทอร์นาโดแล้ว แต่แม่งมันครับเดินตีปัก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 ดูครับ อึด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 เสียงดาบแม่งเฟียวฟ้าว เอ้ย ตีเร็วมากชอบ ได้แล้ว Lucky Strike เดินฟาร์มเร็วดีนะ83ตัวเลยครับ เฮ้ยจูนมันใช่ย่อยนะ มันจะบวกเหรอมันจะบวกเหรอ เราซุ่มครับเราซุ่ม ไม่หายตัวหรือโอ้โหอะไรโคตรนานครับ หายตัวนานชิบหายเลยเฮียดูดิไม่น่ารำคาญมากครับ โอ้โหไส้แตกแล้วลืมไปเฮียยายาว้าว้า โอ้ยเฮียยาโอ้ยสัตว์แรงชิบหายเลย500จะไปเหลือ อุ้ยว้าวเฮ้ยเอาวะหนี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 ยายามีจูนมีจูนโอ้ย ถ้าเมื่อกี้ถ้าป้อมไม่ยิงผมนะ บอกเลยไฟนี้ชนะแน่นอน เชื่อผมผมเรียนมา แม่งเข้าไปไฟที่ไรกูตายทุกทีเลยนี่มันชิบหาย พอได้ไทยแลนด์นะ แต่แม่งสะใจครับตอนอัดเคสเทลโห ถ้าตายก่อนนั้นหนึ่งจังหวะประมาณ1 วินะ อาจจะรอดนะครับ แม่งอัลฟาแม่งตีโคตรแรงครับ500เฮียไปเอา stack มาจากไหนเยอะแยะวะ มันขโมยมันขโมยมันขโมย บังอาจบังอาจมาก เดี๋ยวมึงเจอ อัลฟานี่แม่งโคตรป่วนปั่นป่วน เอาก็เอาก็เอาไปอ่ะกูไม่ห้ามครับ แม่งจะหายตัวอีกปะเนี่ย โคตรน่ารำคาญครับ เอาแม่งดิ โอ้โห เอ้ย สวยงาม เราจะตีแบบรวดเร็วหลบหนึ่งรอบแล้วหนีโหมันจะโปรคล่อง โหตีกูแรงอย่าง300เอ้ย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  มันมากครับเดินโอ้โหชงเชงชงเชงชงเชงเป็นซามูไร แต่ damage นี้โคตรเบาอะไรอะไรโอ้ฝีมือไม่ถึงผมร้ายไม่ได้หรอกคะแค่น่ะ ฮอนฮาร์ด เฮ้ยขอตังค์ค่ะตังค์อีก100เดียว อย่าตังค์นี้ของกู กูขอ ไทยแลนด์ลูก carry ลูก เรียบร้อยมา ได้แล้ว <laughs> มึงแพ้แน่กูบอกเลย ซื้อสัก2 ขวดดิไป จบแล้วครับ ชิวๆเฮ้ยไปบนดิออลดิศาสตร์เราคุยแล้วเรา ไม่สัตว์ดูมันยิงให้พ่อมึงรับ เฮีย เฮียโอ้โห ดูเลยครับ แม่งไอ้เฮียฟ้าไม่ carry สัตว์ในขณะที่เคเทลนะครับ กูไม่รู้กูเห็น damage อะไร400กูหนีเลยไม่ เฮ้ยกูต้องออกอะไรเนี่ย ยังไงก็ต้องออก CP ครับ CP 2 ตัวบล็อกรอดบล็อกรอด เฮ้ยเคเทลมันรู้ได้ไงว่าบล็อกอยู่ตรงนี้วะ เท่จังวะ โอ้ย เริ่มเสียเปรียบแล้วไประยะยาวครับสู้ไม่ค่อยได้ ต้องรีบออกเอจิตแล้วครับ ไม่งั้นอยู่ยากครับพี่ เจาะเกาะ2ตัว เคสเทลไม่น่ารำคาญมากอ่ะ อาด้านควรจะพก flare gun อ่ะติดตัวแน่นอนอ่ะเคสเทลแม่งแบบโคตรน่ารำคาญครับ น่ารำคาญสัตว์อ่ะ แม่งเดินทั่ว map ได้เลยครับไม่มีใครเห็นไม่มีคนแบบวาง scout trap หรือจุดอะไร อยู่ตัวเดียวด้วยเว้ย สัตว์มึงเอาเพื่อนกูเหรอมึงเอาเหรอไอ้สัตว์อะไรมึงอะไรมึง เฮีย โอ้ พ่อมึง ฟันกูรอบเดียวตายเลยเฮียแฮกปะเนี่ย Holy shit What the fuck เห็น damage จูนไหมครับเมื่อกี้โอ้โหไส้แตกอ่ะ เฮีย โห ผมไม่ทันกด skill อะไรเลย เฮียมันแรงแรงชิบหายครับ แรงเฮีย เย็ดเท่ โอ้ ไส้แตกครับ เฮีย โอ้แล้วมันสวนมารอบเดียวอะ ตุ้มเลย กูว่ามันมาเอาอะ ไม่อยู่ไม่เอา เสียวครับเฮีย โอ้โห จูนแม่งโกงสัตว์อะ เห็น damage ป่ะครับ ที่มันตีแรงจังวะ ขโมยคีปกูขโมยคีปมึงไอ้สัตว์ ขโมยจังเลยเฮีย กูต้องซื้อบ้างแล้ว ที่มันของจริงอ่ะจูนอ่ะเมื่อกี้ ไส้แตกเลยครับ เริ่มงงแล้วว่ากูต้องออก item อะไร damage แต่ละตัวแม่ง อัลฟาแม่งก็เอา อย่าแยกกันดิ แยกกันอ่ะเมื่อกี้เอาเคสเทลได้แล้ว เซ็ง วอล์กมีสิทธิ์ตายนะถ้าแม่งบวกก็คือตายครับกันไม่อยู่ จุก เยี่ยมันมาทางนี้ว่ะ เฮ้ยสวยสวยสวย เฮ้ยโอ้โห ลุมตะบัน โอ้ยสวยงาม เฮ้ยสวยงามสวยงาม โอ้ยเมื่อกี้นี่ผมรู้สึกจะตีไปตัวหนึ่งอะแล้วบล็อกแม่งจัดหมดเลยเว้ยครับโคตรโหดบล็อก
Like a Hellcat.
ไม่ทันหรอก8 วิอะ เฮีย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 มัน steal ได้นะเว้ย อุ้ยเกือบครับ อ้ายเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันครับแม่1 2 3 4 5กูพกขวดเลือด ไม่ flare กัน flare กัน ไอ้เหี้ยเคสเทลแม่งชอบ warp ครับน่ารำคาญครับ ไม่พลาดแล้วรอบนี้แพ้คือจบครับ
Coming like a Hellcat.
กูไปตีป้อมแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว กูมึงดู damage เนี่ยครับเฮ้ย เหี้ยมันเหนือมนุษย์อ่ะไอ้สัตว์ โคตรแรงครับ ยังไงแม่งก็ตายอ่ะ ชิบหาย ดูดิเหี้ยมเดินเล่นเดินกันเป็นว่าเล่นคุม map ยุกยักยุกยัก
Hellcat.
เหี้ยมันยังจะมารับครับเรียบร้อยครับ เว้ย เหี้ย โอ้โห อีกฝั่งแม่ง1-1กูแพ้ทุกตัวครับตอนนี้ตีแรงชิบหาย ดู damage เฮ้ย แม่งตีแรงสัตว์อะ ออกอะไรดีวะ ออกเกาะดีกว่า เหี้ย ทำไมพอเราเอาคาเค้นแล้วเราแบบ นะแค่ป้อมเดียวเองอะไม่คุ้มเลย กลับบ้านครับ ตัดสินใจแล้วนะ ไม่โดนตุ๋ยมั้ง โอ้ย เฮียดูดิมันแรงมากครับ ดูดิมันฟาดผมทีเดียวตายเลยอ่ะเฮียมันโกงจังวะ ฟาดดูดิครับ เฮ้ย เฮีย โอ้ เฮ้ย fuck โอ้พลาดครับ แม่งมาพอดีเลยจบเลยครับ เฮียโกงสัตว์อะ จูนโกงสัตว์ครับ ดูไอเทมโอ้โห โอ้ ดูไอเทมจูนครับ ไอเคสเทมผมว่ามันเฉยๆจูนแม่งตีแรงมากครับ ไทยแลนด์2อันครับ อัลฟานี่แม่งก็ตอดได้ตอดดีครับ ก็แพ้ก็แพ้ครับสู้ไม่ได้ครับเกมนี้ผมพลาดด้วยเมื่อกี้ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับไปแล้วเย้